พอใจกันมากระทบกันก็นึกถึงคำถามที่โยมถามว่าเวลาพอไปขออโหสิกรรม กับคนที่เราเคยทำกรรมกับเขาเนี่ยจะด้วยกายวาจาใจตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามทีเนี่ย กรรมเหล่านั้นมันจะหายไปไหม นะก็ต้องทำความเข้าใจนะโยมว่าในพุทธศาสนาเนี่ยเมื่อสิ่งใดที่ทำลงไปแล้ว มันก็เป็นเหตุที่มันจะต้องเกิดผล ตามเหตุที่ทำ เมื่อเราเคยกระทบกันมีเวรกรรมต่อกัน กระทบกระทั่งกันมันก็เกิดรอยแผลไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่มันก็มีแผลของมันอยู่แล้วเสียงก็เกิดขึ้นแล้ว แต่ทีเนี้ยทำยังไงถึงจะ ลดสิ่งที่มันจะเป็นกรรมซ้อนกรรม นะสิ่งที่ทำลงไปแล้วมันก็เป็นกรรมไปแล้วซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันเป็นกฎของธรรมชาติที่ ยังไงก็ต้องเจอ ยังไงก็ต้องเจอแน่ๆแต่เมื่อเราไปขอว่าดีกันนะครับพี่ดีกันนะครับ